มันหนาวมากเลยครับ พี่ <laughs> จมเลย โอ้ เดี๋ยวมันก็ท่วมเข่านะ นี่โหบรรยากาศเหมือนอยู่ไหนเกาหลีวะ <laughs> บรรยากาศเหมือนอยู่เกาหลีเลยอะ เนี่ย
โอ
โอ้้ วันนี้มีคนมาถ่ายคลิปให้ครับ สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้ครัวออนสีบ่ได้อยู่ในครัวนะจ๊ะ สิพาไปเบิงพายุหิมะพี่น้อง ตกแห้งคัก โอ้ โอ้ย สวยอ่ะ หนาวมาก เสียวแน่นอนไปเล่นสไลเดอร์ กี่องศากัน
เอ้ยหน้าก้าเนี่ยนะครับ
โอ้โอ้ สวยพี่น้องปีนี้หิมะเยอะมากเลย
ศูนย์
คิดว่าจะไม่ได้ดูซะแล้วนะ
แต่ความรู้สึกนี่ลบหก
โอ้ศูนย์องศา เหมือนลบหกองศาเลยหนาวมาก เป็นวันหิมะที่หนาวมากเพราะมันมีลมค่ะ ลมแห้ง
ก็สไลด์ได้กับดอยนะครับทำเนี่ย
ลมโวยโวย โอ้ย เสื้อผ้า เมื่อกี้มันตกแรงมากเลยเนาะ ตกแบบเป็นพายุเลยอันนี้ยังสร้างเรา ออกมาไม่ทันครับ ไป
มันได้
เรื่อย
ช่วงช่วง
นี่ ระวังนะคะ มันมืนมันมืน อุ้ยอย่างหนาเลยอะ่ะ พายุหิมะครับตอนนี้เรากำลังลุยพายุหิมะ โอ้ ปิวเข่าปาก อุ้ยสวย ดูดู มีน้องการ น้องการคนจะไปถ่ายคลิปให้ครับ เออ สีลงให้เบิ้งนะคะ ไปเรื่อยๆ เนี่ยไปไปเล่นเล่นตรงนี้ได้ไหม การเล่นเล่น ลงไปนี้ได้ป่ะ การ ถ้าไหล
ได้แล้วนะโอ้นี่
นะถ่ายพี่นะ
นี่ไลฟ์สดอ่ะ
มาพี่อุ้ย ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ จับแล้ว
โหได้อยู่แล้วล่ะ
ได้ได้ไม่เยอะ มันไม่มันบ่สั้นนะแม่
ต้องต้องดอย
โอ้ โอ้ บรรยากาศเหมือนตอนนี้เราอยู่เกาหลีครับ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ใครมาเคยเห็นที่มา มาซื้อของแล้ว โอเค ไปดูเรื่อยๆ เดี๋ยวสิพาไปดูเรื่อยๆค่ะ ไปเลย อยากไปแบบ
โอ้
การต้องผลักแรงๆอ่ะ ผลักแรงๆดิ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่นอนก่อน อย่างนี้ดีกว่าเออนอนนอน
มันมา มาหันแล้วนั่นน่ะมันต้องเอาของผมมาดิ
ทางนี้ จะนอนให้ดู โอเค เปียกแน่ๆเลย พี่น้อง ก่อน ผักนี่ก่อนแล้วการค่อยถ่าย ไปแล้ว
โอ้ โอเคอยู่นะเนี่ยนะ
ห้าวสียางไปซื้อของกินต่อค่ะ อุ้ย มันแล้วมันจะขึ้นหนาขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ถ่วมหนาแข้งอะนะ
โอ้โหมีของขาขาอยู่แบบ
ขนาดใส่ถุงมืออะ มือแข็งเลยอะ โอ้ย เนี่ย ถุงมือแข็งหมดเลย
เออซื้อไอศครีม
<laughs>
นั่นกินครับ
โอ้ย กินไอศครีมพะนะ แบตเตอรี่จะหมดแล้วครับ โอ้โห ไป ถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันตกอีกหน้าหนาออกมาถ่ายไหม เราจะรีบไปซื้อของครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ <laughs> ส่องเดิมครัวออนศรีค่ะ บ๊ายบาย ฝรั่งฝรั่งมันมาเล่นฝรั่งมันมาเล่น กลางหิมะค่ะ โอ้ยหุ่นเลียว ตกว่างกะเหลียงกะแพ น้ำตกในแองเกล่าเหรอ <laughs> ฝรั่งมาเล่นหิมะ เนี่ยน้ำตกในแองเกล่าค่ะ ใหญ่ที่สุดในประเทศเช็กเลยค่ะ น้ำตก น้ำตกที่นี่ค่ะ <laughs>